สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้เรามาดู ต้นไม้ ซึ่งมีลักษณะเป็นใบด่างสวยงามนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ มีมาหลายปีแล้วนะครับพันธุ์นี้ ซึ่งก็สวยอมตะนะครับชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ฟอร์มของเพชรน้ำหนึ่งนี่ก็จะแตกพุ่มดีนะครับ จะไม่ค่อยสูงนะครับความสูงก็อย่างมากก็ประมาณ สิบห้าเซนนะครับประมาณสิบห้าเซนติเมตรได้นะ แล้วก็จะแตกเป็นพุ่มใบก็จะสวยงามนะครับ เป็นเรียงเรียงเรียงตัวกันมานะครับ มีลักษณะด่างขาวนะครับ คล้ายๆกับสาวน้อยปะแป้งนะครับแต่ความด่างก็จะ เยอะกว่านะครับ แล้วก็ใบจะเล็กกว่านะครับเป็นต้นไม้ที่เล็กกว่าด้วย เพชรน้ำหนึ่งก็เหมือนอโกนิมาอื่นๆทั่วไปนะครับ ตรงที่ ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับ สองสาม วันรดทีนึงก็ได้นะครับ และก็ ชอบดินปลูกวัสดุปลูกที่ร่วนซุยนะครับ อย่างเช่นดินใบก้ามปูนะครับ หรือจะใช้ดินปลูกผสมกับ เปลือกมะพร้าวสับก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความโปร่งนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามนะครับไว้ในอาคารบ้านเรือนได้นะครับ ก็ขอให้เป็นแสงรำไรนะครับ รับแสงโดยตรงไม่ค่อยดีนะครับใบไหม้นะครับ ถ้าจะไว้ในบ้านก็ควรจะ มีมีช่วงบางช่วงซึ่งเอามารับแสงข้างนอกบ้างนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้ยังสวยงามนะครับ สำคัญเลยคนเลี้ยงต้นไม้ที่ไม่ได้ศึกษาจริงจังนี่ก็จะชอบรดน้ำนะครับก็จะรดทุกวัน ก็จะทำให้ต้นไม้มีปัญหาได้นะครับ ต้นไม้ประเภทอโกนิมาทั่วๆไปนี่ก็ สองสาม วันรดทีหนึ่งก็ได้นะครับรดบ่อย มักจะมีปัญหาเรื่องรากเน่านะครับแล้วก็ใบก็จะร่วงหล่นไปนะครับ ก็วันนี้ก็ชมความสวยงามกับเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเพชรน้ำหนึ่งไปด้วยนะครับ ว่าปลูกเลี้ยงยังไงชอบแดดเท่าไหร่นะครับน้ำเท่าไหร่นะครับ เรื่องปุ๋ยนี่ใช้ปุ๋ยได้ทั่วไปนะครับปุ๋ยคอกก็ได้นะครับปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับ ถ้าเคมีขอให้เป็นพวกลักษณะปุ๋ยละลายช้าก็จะดีกว่านะครับ ไม่ไม่กระทบกระเทือนรากและต้นไม้นะครับ เอาวันนี้ก็ ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพชรน้ำหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ